ฟักเขียวค่ะ พืชผักผลไม้ที่มีไส้นะคะ จะมี ฤทธิ์เย็น ถ้าร่างกายใครมีฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็กินผักฤทธิ์เย็นค่ะ วันนี้มีฟักเขียว ใบโหระพาค่ะ มื้อเที่ยงก็ทานอะไรให้มันเผ็ดๆค่ะ ดีต่อร่างกายนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ซอยให้ละเอียดไว้ค่ะ เดี๋ยวไว้โรยหน้าหอมๆ แล้วก็รับประทานได้ด้วย ในถ้วยนี้นะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องแกงเผ็ด กะปิ เกลือฮิมาลัย แล้วก็น้ำตาลโตนดค่ะ น้ำเดือดเราใส่ฟักค่ะ ฟักเขียว ใส่เนื้อปลาค่ะ อ่า เรียบร้อย ใส่โหระพาค่ะ ใบมะกรูดกับพริกค่ะ กลิ่นหอมมาเลยนะคะ กะทิค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ นิดเดียว รอเดือดอีกทีก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดือดแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยเนาะ ในที่สุดนะคะ ป้าก็จัดการฟักเขียวที่แม่เกสรแบ่งมาให้เสี้ยวหนึ่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือหน้าตาของฟักเขียวที่ป้าจัดการค่ะ ในนี้มีฟักเขียวปลาดอลลี่ กะทิใบโหระพาใบมะกรูด พริกขี้หนู ออกมาหน้าตาเป็นแกงเผ็ดๆกับเครื่องแกงเผ็ดแบบนี้เลยค่ะ